วันนี้ จะมานี่นะ รีวิว ตู้ ตู้อะไรอะตู้เหมือนเก็บของนี่แหละ ตู้พวกลิ้นชักอะมีสาม สามอันนะเห็นปะ หนึ่งสองสามซื้อมาจากแอป Shopee ของจาก index livigmall นะ ซื้อมาใช้เองนะ อ่ะ ก็เลยจะเอาให้ดูเผื่อมีใคร อยากไปซื้อบ้าง มันเป็นแบรนด์ของ ไอ้ Winner Furniture อะไรนี่แหละ มา จะมาให้ดูว่า มันโอเคไหม อันนี้ซื้อมา สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อย แต่ไม้ก็ เฮ้ย ไม้จริงว่ะ น่าจะไม้จริงนะ แน่นหนา ฝั่งนี้ก็ ไม้จริงเหมือนกัน นี่ก็ข้างหน้าโหเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ของ นี่นี่เป็นไง แต่ว่าที่ เนี่ย น่าจะเป็นไม้อัดแน่เลย บางมาก นั่งก็แตกกันเนี่ย นี่ด้วย อ๋อนี่มาจริง แล้วก็ ด้านหลัง ด้านหลัง <laughs> ฟังเสียงก็น่าจะรู้นะ เห็นไหม ฟังเสียงก็น่าจะรู้นะ เห็นไหม ข้างหลังน่าจะเป็นไม้อัดนะครับผม เนาะ เดี๋ยวบอกก่อน ก็รายละเอียดก็ลองไปอ่านดูเนาะในแอป Shopee เป็นของ ของ Index เนาะ ลองไปอ่านดู แต่นี่แค่เหมือนมารีวิวแบบ บ้านๆให้เราดู เออ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวบอกกันว่า ความ นี่ความยาวใช่ไหม ความยาวประมาณ สี่สิบเอ็ด เซนก็คือน่าจะหนึ่งไม้บรรทัดกว่าๆเนาะ หนึ่งไม้บรรทัดกว่าๆ สี่สิบเอ็ด เซน ความสูง จากพื้นอันเนี้ย อันนี้เราอ่านจาก รายละเอียดเขานะ ประมาณ แปดสิบ เซนครับผม แปดสิบ เซน ความสูงนะ แล้วก็ ส่วน ความยาวนี่นะ เฮ้ย ใช่ปะ อันนี้ความกว้าง โอ้ พูดมั่วไปหมดละ ความ ความกว้าง นี่นะ เดี๋ยวต้องดูก่อน <laughs> ความกว้างก็ แปดสิบ เซนเหมือนกัน ก็คือเท่ากับความสูงนะ นี่เป็นรอยนิ้วมือแล้ว ที่ว่า สั่งมาจาก Index เพราะว่าข้อดีคือ เขาส่งให้เราฟรีนะครับผมฟรี อ่า ชอบตรงนี้แหละ ส่งฟรี แต่ราคา ถือว่าถ้าสำหรับผมผมว่าราคาสูงนะ ราคาสูง สูงเอาเรื่องอยู่ ส่งฟรีแล้วก็ เขาประกอบให้ฟรีด้วย อ่า มาติดตั้งให้ฟรีด้วย ถือว่าถ้าเป็นเหมือนพวกแม่บงแม่บ้าน หรือว่าคนที่ไม่มีเวลาว่างนะ ถือว่าดีนะ ที่เขามาประกอบให้เราฟรี ทั้งประกอบให้เราฟรี ส่งฟรีก็ช่างบริการดี พูดดี พูดเพราะ แล้วก็ เขาก็ทำงาน คือเป็นมืออาชีพอะนะ ทำงานเนียนดี ไอ้แบบว่าระมัดระวังเหมือนกันเนาะ อ่า นี่ก็มีตำหนิบ้างนิดหน่อย อย่างว่าแหละ มันไม่มีอะไรเรียบเนียนเป๊ะไปร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะ แต่ก็ อย่าไปน่าเกลียดมาก เออ อันนี้เป็นไม้ ไม้บาง ก็เป็นไม้นั่นก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่า อ่ะเดี๋ยว เออ ด้านล่างนี่มัน มันมีไอ้นี่นะ ดูกันนะ มองไม่เห็นหรอก คือจะบอกว่ามันมี มีไอ้อะไรนะ เหมือนเป็นยางดำๆอะ รองกันไม่ให้ไม้เนี่ยมันโดนพื้นเพื่อเป็นรอยนะ กันเพื่อไม่ให้ไม้โดนพื้นเพื่อเป็นรอย หนักไหม ถามว่าหนักไหม โคตร โอ้โห น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบโลได้มั้ง น่าจะอยู่ราวๆนี้แหละ ก็หนักเหมือนกัน <laughs> ไม้เนาะ แต่ว่า มาพูดถึงข้อที่ผมไม่ค่อยชอบนะ ตอนแรกผมไม่รู้เหมือนกัน แต่จริง คือ ตู้เก็บเนี่ย จริงๆผมเราอยากได้ให้มันปิดหมดเลย อันนี้มันไม่ปิดหมดอ่ะ มันไม่ปิดหมดก็ บางทีฝุ่นเฟินอะไรเข้าไปเนาะ พวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ย อืม ชอบมันเนี่ยฝุ่นเข้า แต่ถ้าคราวหน้าเดี๋ยวซื้อก็ซื้อจากที่นี่แหละ แต่เราก็จะเอาที่ว่าปิด ปิดหมดเลย ปิดหมด นี่มันเปิดไว้ ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะ ถ้าว่า ใจเขามาประกอบให้ดี มาส่งให้ มาติดตั้งให้ฟรีเนี่ยดี ถามว่า แต่จริงๆนะ ผมเป็นคนชอบอยากจะประกอบเองนะ เพราะว่าเราประกอบเอง เราได้เกิดการเรียนรู้ ได้เกิด มีใช้ความคิดไง อ่า ผิดถูกเราก็ลองกันไป ไม่น่ายากเกินความสามารถหรอก เดี๋ยวนี้ เราประกอบเองเราก็จะได้เรียนรู้ แต่ถ้าคนไม่มีเวลาว่าง ก็ให้เขาประกอบให้ดีแล้ว ดีแล้ว ถ้าคนมีเวลาว่างก็ ประกอบเองก็ดี แต่ว่าอันนี้เขา เขามาประกอบให้เนาะ แล้วก็จะมีไอ้เม็ดเม็ดอะไรเนี่ย กันกระแทก กันกระแทก งานก็ประมาณนี้ ถือว่า โอเคอยู่นะ ราคา สองพันหนึ่ง หมด มากินไม้ละ ถ้า ถ้าจะซื้อก็ซื้อพวกช่วงตอนลดราคาดี วันที่สิบวันที่อะไรเงี้ย สีขาวสวยงามอยู่นะนี่ ดู เนี่ยแต่เสียท่า มันเป็นรูนี่ดิ เพราะว่า ฝุ่นมันมีเยอะเนาะ บ้านผมมีฝุ่นเยอะก็ไม่อยากได้ที่มันเป็น เป็นรูเนี่ย ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ประมาณนี้ อยากรู้อะไรก็ ถามมาแล้วกันเนาะ ก็กว้างดีนะ ใส่ได้เยอะเลย ข้อศอก ของได้เยอะแยะ อ่ะ โอเคครับ ไปแล้วนะ สวัสดีครับ